สวัสดีค่ะ การศึกษาผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามให้ใช้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นเจลดูแลช่องคลอดแห้งก็เช่นเดียวกันค่ะ จากงานวิจัยเนี่ยการใช้เจลดูแลช่องคลอดแห้งที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้อย.ค่ะหนึ่งหลอดเนี่ยสามารถทำให้ความชุ่มชื้นนะคะ มันอยู่ยาวนานถึง สาม วัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้อะค่ะ เราก็จะต้องใช้ หนึ่ง หลอดทุกๆ สาม วัน หรือจำง่ายๆว่า หนึ่ง หลอด หนึ่ง วัน เว้น สอง วัน ใช้ต่อเนื่องประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ อาการช่องคลอดแห้งเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น แต่จากการวิจัยอะค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบสอง สัปดาห์ เพื่อปรับสมดุลภายในให้กับช่องคลอดให้มันชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นนะคะ และเราอะค่ะก็สังเกตอาการแห้งระคายเคือง เจ็บหรือแสบภายในช่องคลอดอะค่ะ ก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็หายไปอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับระดับความแห้งแล้วก็ความชุ่มชื้นของแต่ละคนด้วยค่ะ หลังจากที่ภาวะช่องคลอดแห้งเนี่ยมันกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวเจลดูแลช่องคลอดเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะคงความชุ่มชื้นในระยะยาว โดยเราอาจจะพิจารณาเว้นระยะความถี่ในการใช้ลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเหลือ หนึ่ง หลอดต่อ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ แล้วก็อาจจะหยุดใช้ได้ถ้าเราพอใจกับผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นแล้วอะค่ะ หากใครมีคำถามเกี่ยวกับเจลดูแลช่องคลอดแห้งเพิ่มอีกอะค่ะ สามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ